สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ พบกับรวยคูณทองหนึ่งหกแปด Channel วันนี้พาชม สมเด็จหลังรูปเหมือนนี่ครับ รุ่นมหามงคลหลวงพ่อทองสุทธสีโล เป็นรุ่นแรกเลยนะครับ ที่ออกวัดพระพุทธบาทเขายายหอม ฉลองพัดยศหรือฉลองหลวงพ่อทองเป็นเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทเขายายหอมนะ ราคาเริ่มขยับขึ้นทุกวันนะครับสำหรับ สมเด็จหลังหลังรูปเหมือนรุ่นนี้ ใครจะเล่นนะ เดี๋ยวผมบอก ตำหนิ หรือว่าจุด จุดที่เขาจะเล่นกันในอนาคตเลยนะครับ สี่จุดหรือห้าจุดใหญ่ๆด้วยกัน มาศึกษาก่อนสะสมไปกับรวยคูณทองครับ เหรียญหรือองค์สมเด็จรุ่นนี้นะครับ ไม่ฝังตะกรุดสร้างเพียง สามพันห้าร้อย องค์เท่านั้น และก็เป็นรุ่นแรกขออนุญาตจัดสร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม นะครับ เอาจุดที่หนึ่งไปชมกันเลยครับ จุดที่หนึ่งสังเกตตรงนี้ครับ ตรงเกตทะลุซุ้มตรงนี้นะครับ นี่ครับ จะมีติ่งเนื้อเกิน ทางด้านซ้ายของเกตทะลุซุ้มอยู่ติ่งหนึ่งนะครับ จะมีแทบทุกองค์นะ นี่ครับถ้าปั๊มแรกๆอาจจะไม่มีนะครับ ปั๊มแรกๆอาจจะไม่มีนี่อ่ะ ชี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ปลายเกต ขององค์สมเด็จ มา นี่ครับ ชัดเจนนะครับ จุดที่สองครับ สังเกตตรง มุมซ้ายของ นี่ครับ มุมซ้ายด้าน ฝั่งซ้ายนี่นะครับ เหนือของผงสมเด็จจะต่ำกว่าด้านอื่นๆนะ เห็นไหมครับ จะเฉียง เฉียงลงเกือบ สี่สิบห้า องศานี่ครับ จะต่ำกว่าด้านอื่นๆนะ มุมซ้ายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้มุมดูมุมด้านขวาครับ เนี่ยจะเรียบ และก็เท่ากัน ดูมุมซ้ายอีกทีครับ นี่นะครับ จะเป็นเฉียงลงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเอียงให้ดู นี่นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ มาไปจุดต่อไปครับ ความคลาสสิกของรุ่นนี้นะ ความคลาสสิกของรุ่นนี้เนี่ย ตรงจุดไข่ปลา จุดไข่ปลาด้านล่างของซุ้ม ซุ้มขององค์สมเด็จนี่ครับจะมีแทบทุกเหรียญ มีทุกเหรียญเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่ง เปรียบเทียบกันไปนะครับ นี่ครับเนี่ยจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับมองด้วยตาเปล่าก็เห็น ก่อนจะส่องเราก็สังเกตตรงนี้ก่อนเลย นี่ครับเนี่ยมุมซ้ายมือ เห็นไหมครับจะเฉียงลง แล้วก็ยุบลงไป นิดนึง นี่มุมขวานี่ครับมุมขวาเรียบ เท่ากันอ่ะจุดต่อไปอยู่ที่ด้านหลังครับ จุดที่สามอยู่ด้านหลังไปดูกันเลยครับ จุดที่สามจะมีเส้นขีดคมๆตรงหัวเข่าด้านซ้ายขององค์หลวงพ่อนะครับ จะมีเส้นขีดตรงคมๆออกไป นี่เห็นไหมครับชัดเจนไหมครับ เส้นคมๆนิดนึงนะครับตรงเข่าซ้ายหลวงพ่อ โอเคนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูอีก องค์หนึ่ง นี่ครับเห็นไหม จะมีแทบทุกองค์ โอเคนะครับจุดต่อไปครับจุดต่อไปอยู่ที่ ตรงนี้ครับจะมีเส้นขีดคมๆสองเส้น ตรง เนี่ยคอซ้ายตรงเส้นตรงสังคตินะครับติดกับสังคติ จะเห็นไหมน้อนี่ครับนี่ ชัดเจนนะครับ จะมีเส้นขีดคมๆอยู่สองเส้นครับ ชัดนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกองค์หนึ่งครับ ดูอีกเหรียญหนึ่ง จะตัดตะแคงให้ดูด้วย เส้นคมชัดสวยงามมากครับเนี่ย โอเคนะครับนี่เห็นไหมครับชัดเจนนะครับ นี่ครับ มือก็สั่นนี่ครับชัดเจนนะครับเนี่ย ที่นำมาให้ดูวันนี้น่าจะมี เก๊ออกมาแล้วนะครับเพราะราคาเริ่มขยับ จากหลักร้อยจะขึ้นหลักหลักพันแล้วถ้าตะกรุดทองคำตอนนี้ไปที่น่าจะใกล้ สองพัน แล้วนะครับ ตะกรุดทองคำสามร้อยเหรียญตะกรุดเงินสามร้อยเหรียญ และทองแดงอีกสามร้อยถ้าไม่ฝังตะกรุดนี่ สามพัน สามพัน องค์หรือ สามพัน เหรียญนะครับสำหรับรุ่นแรกนะ ไม่ถึง สี่พัน กำลังร้อนแรงเลยณขนาดนี้นะครับใครจะเล่นรุ่นแรกเนี่ยผสมเกษาด้วย นะครับ แต่ถ้าเป็นตะกรุดทองคำเกษาจะเยอะมากของแต่ละองค์ นะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับ ใครไปเจอนี่เก็บได้เลยครับรุ่นนี้ รุ่นแรก เนี่ยด้านล่างตรงนี้พระอาจารย์ทองนะครับ ปั๊มคำว่าพระอาจารย์ทองสุทธสีโล นะศึกษาก่อนสะสมครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ